นี้น้องเจ้านุ่ยมีอะไรมาฝากนะครับติดตามได้ในช่วงของ
ค่ะ แรงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสกิดสกิดข้าวครับ
แรงสคิด สะกิดข่าว
กระทรวงการคลังเผยความคืบหน้าช่วยเหลือทางการเงินแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับประชาชนจ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องเศร้าหน่อยมีข่าวข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับการช่วยเหลือทางการเงินปัญหาหนี้นอกระบบมาบอกกันเพราะนายพรชัยรีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเขาได้เปิดเผยความคืบหน้าของการดำเนินการให้ความช่วยเหลือทางการเงินเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของกระทรวงการคลังที่เขาได้รวมกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธนาคารธกสผ่านมาตรการสินเชื่อต่างๆได้แก่โครงการสินเชื่อธนาคารประชาชนสินเชื่อเพื่อชำระหนี้สินนอกระบบสินเชื่อกองทุนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจนรวมถึงมาตรการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือและก็รองรับลูกหนี้นอกระบบเทลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งผลดำเนินการตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะก็มีประชาชนที่เป็นหนี้นอกระบบได้รับการอนุมัติให้ความช่วยเหลือทางการเงินไปแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบแปด รายยอดอนุมัติรวมทั้งเพศนายโยเท แปดร้อยสิบสองจุดหนึ่งหก ล้านบาทและก็มีจำนวนประชาชนที่ได้รับความช่วยเหลือเพิ่มขึ้นทั้งเพศ แปดร้อยห้าสิบห้า รายหรือว่าเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ ห้าจุดหนึ่งห้า และก็เป็นยอดอนุมัติที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าจุดศูนย์สาม ล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ สามจุดเจ็ดหนึ่ง นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีการส่งเสริมเจ้าหนี้นอกระบบประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดภายใต้การกำกับหรือว่าสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์สำหรับเจ้าหนี้นอกระบบกระทรวงการคลังเขาก็ได้ส่งเสริมให้มีการประกอบธุรกิจสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดภายใต้การกำกับสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ซึ่งเป็นสินเชื่อที่มีลักษณะเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์ทั้งแบบมีหรือว่าไม่มีหลักประกันมีการผิดหน้าสินเชื่อได้ยืดหยุ่นโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมก็คิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกโดยอัตราดอกเบี้ยรวมค่าธรรมเนียมแล้วก็เอิร์นเอิร์นเนี่ยนะก็จะต้องมีอัตราไม่เกินร้อยละสามสิบหกต่อปีก็เลยเป็นทางเลือกของประชาชนที่จะกู้ยืมเบี้ยเพื่อเป็นช่องทางให้กับเจ้าเดนอกระบบสามารถเข้ามาประกอบธุรกิจให้บริการสินเชื่อได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายและก็เพิ่มช่องทางในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบให้แก่ประชาชนรายย่อยนั่นแหละจ้าโดยนิติบุคคลหรือว่าบริษัทจำกัดหรือว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดที่สนใจประกอบธุรกิจสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์เนี่ยนะก็สามารถแลกข้อมูลการยื่นคำขออนุมัติได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งสามห้าเก้า ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งส สามห้าเก้าสำหรับประชาชนที่มีหนี้นอกระบบก็สามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือ ได้ที่จุดให้คำปรึกษาปัญหาหนี้นอกระบบของธนาคารออมสิน ธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะจ๊ะ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนของธนาคารออมสินโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหรือว่าสายด่วนธกสโทรศูนย์สอง ห้าห้าห้า ศูนย์ห้าห้าห้าจ้า บ๊ายบาย